พยัคฆราชซอน เล็บ ภาคสองเล่มที่เก้าตอน เปิดฉากฆ่าฟัน ทหารม้านับพันควบม้าดังพายุกีบม้าตะกุยผ่านกรวดหินดินทรายปลิวคลักคลุง ขบวนม้าพอควบขับผ่านปรากฏเป็นผงคลีราวมังกรยาวตัวหนึ่งเวรยามบนหอสังเกตการค่ายสังกัดฐานที่มั่นซูโจเว่ยเห็นทัพม้าควบขับมาแต่ไกลต้องใจหายวาบ ก่อนหน้านี้พวกมันไม่ได้รับแจ้งว่าจะมีกองกำลังผ่านมา ถึงแม้เป็นไปไม่ได้ว่าจะปรากฏกำลังติดอาวุธของศัตรูรุกล้ำถึงที่นี้แต่ยังทำตามหน้าที่เป่าหลอดเขาแจ้งเหตุในค่ายทหารไม่ว่าไพร่พลที่กำลังซักซ้อมหรือนั่งพักผ่อน พากันหยิบฉวยหมวกเหล็กถืออาวุธวิ่งเข้าหาม้าศึกบ้างก็ยืนประจำตำแหน่งทหารชั้นผู้น้อยยศเสี่ยวฉีผู้หนึ่งรีบปีนป่ายขึ้นหอสังเกตการยกมือป้องหน้าผากทอดตามองไกล พลันยื่นมือตบใส่ต้นคอเวรยามที่แจ้งเหตุด่าทอไปว่า ไปหามารดาเจ้ากระทั่งทัพม้าการเลี่ยงของพวกเรายังไม่รู้จัก เวรยามนั้นกล่าวเสียงละห้อยว่าไต่เท้าเสี่ยวฉีเราเห็นแล้วเสี่ยวฉีนั้นเตะก้นมันอีกเท้าหนึ่งขู่คำรามว่ามารดาเจ้ายังต่อปากต่อคำอีกรีบยกเลิกคำสั่งแจ้งเหตุรายงานต่อใต้เท้าเชียนฮู้เวรยามนั้นรีบยกหลอดเขาขึ้นเป่าเป็นเสียงดังออกมาทัพม้าที่ควบขับมาสวมเครื่องแบบนักรบใส่เกราะหนังสีดำครึ่งตัวที่ด้านหลังมีหอกซัดแถวหนึ่ง ข้างเอวห้อยดาบสั้นข้างคอม้าคล้องทวนใหญ่ผู้แดง ส่วนที่ข้างอานม้าสอดโล่ใบหนึ่งลักษณะเช่นนี้แสดงว่าเป็นทัพม้าการเลี่ยงของซ่งเฉิงซ่งต้าเจียงจุนซึ่งหมายถึงแม่ทัพใหญ่แซ่ซ่งเศร้าว่างซินเศร้าเชียนหู้ตัวจริงพอได้รับรายงานก็รีบสวมชุดเกราะวิ่งย่อย่างไปที่ประตูค่าย ทัพม้าการเลี่ยงมีจำนวนไม่มากนักยามปกติตามซ่งต้าเจียงจุนเฝ้าเมืองการสู่ฟังว่าซ่งต้าเจียงจุนไปยังแดนเจียอุยกวนรับตัวฝูกัวกงมา สมควรนำทัพม้าไปขบวนหนึ่งแต่ว่ากองกำลังนี้ชะไหนปรากฏตัวขึ้นที่เชิงเขาฉีเหลียนซาน เป็นผู้ใดนำขบวนและมาด้วยเรื่องใดนับเป็นที่ขบคิดไม่เข้าใจจริงๆมิคาดเพิ่งวิ่งถึงประตูค่ายเห็นประตูค่ายเปิดอ้าออกชั่วครู่ค่อยยกมือปัดผงคลีที่เบื้องหน้าเห็นไพร่พลเฝ้าประตูทั้งหลาย หน้าตามอมแมมราวกับผีน้อยที่ผุดโผล่ขึ้นจากดินเส้าเชียนฮู้ร้องถามไปว่า เป็นเรื่องราวใดทหารชั้นผู้น้อยที่เฝ้าประตูคนหนึ่งกล่าวว่าผู้น้องก็ไม่ทราบทัพม้าการเลี่ยงพอโถมถึงหน้าค่ายก็แสดงคาถาทหารตวาดสั่งให้พวกผู้น้อยเปิดประตูค่ายนอกจากนั้นยังตัดผ่านค่ายไปผู้น้อยก็ไม่ทราบว่าพวกมันไปทำอะไรเส้าเชียนฮู้ซักถามไปว่าแม่ทัพที่นำขบวนเป็นใครทหารชั้นผู้น้อยนั้นตอบว่าเป็นคุณชายสามของพวกเราเส้าเชียนฮู้สูดลมหายใจเข้าไปคำหนึ่ง พอเหลียวหน้ามองเห็นผู้ช่วยเชียนฮู้นายทหารยศไปฮู้และพวกพากันวิ่งปราดมาจึงโบกมือร้องว่าไม่มีเรื่องใดล้วนกลับเข้าไปที่ฝึกซ้อมก็ฝึกซ้อมที่พักผ่อนก็พักผ่อนคุณชายสามยกทัพผ่านมา ทั้งหมดสงบเสงี่ยมเจียมตัวอย่าได้ก่อเรื่องให้กับบิดา หลังจากไล่คนกลับไปเส้าเชียนฮู้หันไปมองดูทัพม้าที่จากไปไกลโขคิดอ่านในใจ เกิดเรื่องอันใด กลับรบกวนคุณชายสามออกศึกดูท่าไม่เกี่ยวข้องกับเรายังคงอย่าได้สอบถามมากความ ส่งอิงที่เป็นคุณชายสามตระกูลส่งนำทัพม้าหนึ่งพันนายโถมถึงหน้าชนเผ่าอันเก๋อเออพลันดึงรั้งม้าศึกหมาพ่วงผียกขาหน้าขึ้นส่งเสียงดังยาวนานจากนั้นทิ้งขาหน้าลงเหยียบใส่พื้นหญ้า ทัพม้านับพันควบขับก่อเกิดเป็นลมพายุหอบหนึ่งสร้างความแตกตื่นแก่วัวและแพะที่กินหญ้าจนแตกหือหลบหนี คนเลี้ยงสัตว์รีบร้องตะโกนไล่กวดตามผู้ชราคนหนุ่มฉกรรจ์ของชนเผ่าพากันมุดออกมาจากกระโจมชมดู ไม่ทราบว่าเกิดเรื่องอันใด ส่งอิงออกคำสั่งว่าพวกเราขนให้กับเราแม่ทัพเคลาคลึ้มที่ข้างกายส่งอิงนายหนึ่ง ชิงบังคับม้าโถมออกไปส่งอิงร้องบอกว่าฟงเลี่ยเยี่ยน แม่ทัพที่ถือดาบนั้นหันหัวมาเบิ่งตาที่แดงฉานมองดูส่งอิงส่งอิงจึงกล่าวเสียงอ่อนลงว่าฟงเจียงจุน แม่ทัพแซ่ฟงต้องจับเป็นทัวปาหมิงเต๋อกับหูชีฟงเลี่ยเยี่ยนผงกศีรษะรับหนักแน่นเหงือดาบฟันขาม้าในมือขึ้นร้องบอกว่า คนจับตัวทัวปาหมิงเต๋อกับหูชีที่เหลือหากไม่ยอมวางอาวุธขัดขืนการจับกุมให้ประหารฆ่าสิ้นเหล่าแม่ทัพการเลี่ยงโถมเข้าชนเผ่า ชาวการเลี่ยงความจริงชมชอบการต่อสู้ ผู้ที่สมัครเข้าเป็นทหารมีนิสัยหยาบกร้านความคิดฆ่าฟันรุนแรงทัพม้าการเลี่ยงที่ซ่งเฉิงฝึกอบรมขึ้นยิ่งไม่ต้องพูดถึงถือเป็นดาวเพชฌฆาตกลุ่มหนึ่ง บวกกับทัพม้าที่ซุ่มโจมตีนอกด่านทั้ง สามพัน เป็นเพื่อนทหารด้วยกัน ตอนนี้พี่น้องของตนเองถูกสังหารจึงเกิดความแค้นแน่นอก ต่อให้อยู่ในความควบคุมของคุณชายสามซ่งอิงยังคิดปิดฉากฆ่าฟัน ซ่งอิงก็ทราบว่าพวกมันบังเกิดเพลิงแค้นแน่นอกหากไม่ให้ทั้งหมดระบายโทสะเกรงว่าต้องเกิดปัญหาจึงสั่งให้จับเป็นทัวปาหมิงเต๋อกับหูชีส่วนผู้อื่นจะเป็นจะตายหาสนใจไม่ จากการเค้นถามของซ่งอิง เพียงบอกว่าทัวปาหมิงเต๋อคิดไปทำงานลับที่ชนเผ่าอันเก๋อเอ๋อ แต่ว่ากระทำอันใดทัวปาหมิงเต๋อไม่ได้บอกต่อสมุนบริวารซ่งอิงกลัวว่าทัวปาหมิงเต๋อพอทราบข่าวหลบหนีไปอีกจึงรีบเร่งรุดมาส่วนชนเผ่านี้มีเบื้องหลังอันใดซ่งอิงหาทราบไม่ เนื่องเพราะก่อนหน้าที่ซ่งอิงจะถือกำเนิดชนเผ่าอันเก๋อเออ ก็ดำรงคงอยู่แล้วทัวทัวปู้หัวกับสองพี่น้อง ถูกควบคุมตัวอยู่ที่นี้ตั้งแต่เล็กหลายปีมานี้นอกจากค่ายเจิ้นอี้สังกัดฐานที่มั่นซูโจเว่ยที่มีหน้าที่เฝ้าจับตาดูพวกมันแล้วบุคคลอื่นหาล่วงรู้สักฐานะพิเศษของผู้นำชนเผ่าอันเก๋อเอ๋อไม่ซ่งอิงไหนเลยทราบว่าผู้นำชนเผ่าหนึ่งมีศักฐานะอันใดเมื่อต้องสงสัยว่าสมคบคิดกับข้าศึกก็เข็นฆ่ามันสักหลายคนเป็นเรื่องราวใด ทั่วป้าหมิงเต๋อกำลังเกลี้ยกล่อมคนอ้วนที่ขวัญอ่อนพลันได้ยินเสียงม้าศึกแผดร้องก้องต้องกระโดดปราดขึ้น โถมไปที่ประตูกระโจมองครักษ์ที่ดูแลลาดเลาอยู่ด้านนอกกระโจมผู้หนึ่งพอดีถลันเข้ามา ทั้งสองจึงปะทะกันอย่างถนัดถนีองครักษ์นั้นร่ำร้องว่าไต่เท้าแย่แล้วมีไพร่พลมากมายคล้ายมุ่งมาหาพวกเรา ทั่วป้าหมิงเต๋อรับฟังจนหน้าแปรเปลี่ยนไป ผลักไสองครักษ์นั้นออกห่างกวาดตามองออกไปถึงกับหน้าซีดเผือดยามนั้นคนอ้วนฉุมู่ซันซุย รับตราหยกเลี่ยมทองแล้วยัดใส่ใต้พรม ที่ใต้พรมมีผู้คนสองคนเฝ้ารออยู่หนึ่งในสองถือตราหยกเลี่ยมทองวิ่งไปตามทางอุโมงค์ที่ขุดเจาะเอาไว้จนถึงใต้พื้นดินระหว่างกระโจมทั้งสองหลังคนผู้นั้นพลันหยุดยั้งลงกล่าวกับคนอีกด้านข้างว่าสือฟู่ทำอย่างไรดีเกรงว่าการค้ารายนี้ไม่อาจเจรจาต่อในอุโมงค์จุดคบไฟสว่างไสว ส่องต้องคนที่ด้านข้างนั้น มันกลับเป็นว่านสงลิงว่านสงลิงด่าทอไปว่ามารดามันเถอะเสียทีที่เราทุ่มเทสมองความคิดมีคาดมันไม่มาเจรจาค้าขาย หากคิดลักพาคนไปคนที่ถือตราหยกเลี่ยมทองมาหาว่านสงลิงคือนักขุดสุสานกงซุนต้าฟง กงซุนต้าฟงก็หน้าซีดเผือดกล่าวขึ้นว่าสือฟู่ตอนนี้ทำอย่างไรคนเหล่านี้ล้วนไม่ใช่ตัวดี หากว่าพวกมันล่วงรู้เล่ห์ในพวกเราอย่าคิดหมายมีชีวิตรอดได้ว่านสงลิงกลอกตาตลบหนึ่งแล้วกล่าวว่าบิดาแม้เป็นนักต้มตุ๋นแต่ว่าบรรพบุรุษล้วนเป็นชาวฮั่นไหนเลยยอมส่งเสริมชาวมองโกเหล่านี้ปล่อยให้พวกมันมาทำร้ายพวกเราเจ้าบอกต่อเยี่ยเชียนเชียนให้เยี่ยเชียนเชียนถ่ายทอดต่อมู่ซันซุยจัดแจงทวงเวลาไว้ก่อนหลังจากวันนี้ค่อยจัดการกับทัวปาหมิงเต๋อกงซุนต้าฟงรับคำส่งตราหยกเลี่ยมทองให้กับว่านสงหลิงหันกายไปหมายแจ้งต่อเยี่ยเชียนเชียนที่ซ่อนอยู่ใต้ร่างของมู่ซันซุย มิคาดเพิ่งเดินไปสองก้าวพบว่าผิวดินสั่นสะเทือนแววเสียงคลืนคลั่นดังมากงซุนต้าฟงหน้าแปรเปลี่ยนไปร้องโพล่งว่าเป็นเรื่องราวใด พวกมันซ่อนตัวอยู่ใต้ดิน ได้ยินซุ้มเสียงดังชัดเจนยามนั้นในกระโจมเบื้องบนยังหารือลับกันบวกกับระแวกใกล้เคียงมีฝูงม้าและวัวแพะวิ่งเพ่นพ่าน ทุ่งหญ้าที่นี้ก็อยู่ติดกับเทือกทิวเขาดังนั้นผู้คนที่เบื้องบนยังไม่พบเห็นทัพม้าควบตะบึงมา ทั้งสองสบตากันวูบ พากันวิ่งกลับไปยังใต้กระโจมที่มู่ซันซุยอาศัยอยู่พอวิ่งเข้าใกล้ได้ยินเสียงที่เบื้องบนบังเกิดเสียงขู่คำรามดังว่ากลับล้มเหลวในนาทีสุดท้ายทัพหมิงล่วงรู้สักฐานะของพวกเราแล้วเสี่ยงกับพวกมันฆ่าคนหนึ่งเท่าทุนฆ่าสองคนได้กำไร เสี่ยงชีวิตเถอะเป็นเรื่องราวใดอย่าได้ฉุดลากเราไปเรานี่ไม่เกี่ยวข้องกับเรา ซุ้มเสียงสุดท้ายเป็นเสียงของมู่ซันซุย จากนั้นมีคนร้องเผยกล่าวว่าทอทอปู้หัวท่านจะดีชั่วยังเป็นเชื้อพระวงศ์ของมองโกอย่าได้เสื่อมเสียหน้าเจงกิสข่านรับไปมู่สันซุยส่งเสียงราวกับสุกรถูกเชือดว่า ไม่ต้องการเราไม่ต้องการดาบเราไม่สามารถฆ่าคน เยี่ยเชียนเชียนที่ซ่อนตัวอยู่ด้านล่างขณะจะเลิกผืนพรมกระโดดปลาดออกไป พลันก็ปรากฏมือข้างหนึ่งคว้าร่างมันไว้ ที่แท้ว่านสงลิงมาถึงแล้วเยี่ยเชียนเชียนหันกายไปกล่าวอย่างร้อนรุ่มว่าสือฟู่สันซุย ว่านสงลิงสั่นศีรษะกล่าวเสียงเย็นชาว่า หากพวกเราออกไปต้องเปิดเผยศักฐานะเมื่อถึงเวลาออกไปหนึ่งคนตายหนึ่งคนไม่ว่าผู้ใดก็หนีไม่รอดส่วนซันซุยแล้วแต่ชะตาฟ้าลิขิตเถอะ เยี่ยเชียนเชียนกระทืบเท้าอย่างหนักหน่วงแต่ก็ทราบว่าที่ซือฟู่กล่าวเป็นความจริง ถึงไม่กล้าโต้แย้งจากนั้นที่เบื้องนอกก็บังเกิดเสียงอาวุธปะทะกันมีคนด่าทอมีคนขู่คำรามมีคนแผดหัวร่อยังมีเสียงแผดร้องราวสุกรถูกเชือดซุ้มเสียงนี้พอดังก็กลบสรรพเสียงเอาไว้ กลับเป็นเสียงแผดร้องของมู่ซันซุย ดีที่คนเหล่านี้ออกไปสู้ศัตรูที่หน้ากระโจมทั้งสองฝ่ายประหัตประหารกันที่ระแวกหน้ากระโจมไม่เช่นนั้นหากต่อสู้กันในกระโจมมีคนเหยียบถูกพื้นที่ที่มู่ซันซุยเคยนั่งอยู่ก่อน จะพบกับความผิดปกติพบเห็นหลุมที่ขุดไว้ ว่านสงริงกับพวกยืนอยู่ใต้หลุม รับฟังเสียงฆ่าฟันที่เบื้องบนไม่ทราบผ่านไปนานเท่าใดสรรพเสียงค่อยชะงักขาดหายคนเหล่านี้แม้มองไม่เห็นอันใดแต่เพียงฟังจากซุ้มเสียงก็ชวนอกสั่นขวัญผวายามนี้เสียงการฆ่าฟันค่อยสงบลงทั้งหมดต้องระบายลมจากปากยาวๆจากนั้นพบว่าเสื้อผ้าที่สวมใส่ ล้วนเปียกชุ่มโชก ในห้องรับแขกของเสี่ยสิน ส่งอิงคุกเข่ากับพื้นส่งเฉิงผู้เป็นบิดามันขุนแขนจนเป่าหนวดถลึงตาด่าทอไปว่าเดรัจฉานน้อย ที่ใช้การไม่ได้สั่งให้เจ้าไปจับกุมคนเจ้าก่อกวนจนไก่บินเตลิดสุนัขกระโจนหนีค่อยหาตัวทั่วปาหมิงเต๋อพบ แต่ไม่พบร่องรอยของวีเจียนนี่ยังพอทำเนาเจ้ากลับนำศพของทั่วปาหมิงเต๋อกลับมานี่ยังมีประโยชน์อันใดซ่งอิงกล่าวด้วยความคับข้องใจว่าแต่ ซึ่งเป็นคำเรียกบิดาถั่วปาหมิงเต๋อไม่ได้ถูกพวกเราฆ่าตาย มันเห็นว่าหนีไม่รอดจึงขวางดาบเชือดคอตาย เรา เรายังมีหนทางใดหรือ ซ่งเฉิงกระชากเสียงว่าเด็กโสโครก ยังกล้าทุ่มเถียงอีกพลางก็ตวัดเท้าเตะใส่เสี่ยสินชิงสวมกอดซ่งเฉิงเอาไว้ฉุดลากมันกลับมาพลางก็กล่าวว่าโหแหย่หมายถึงท่านเจ้าพญาโปรดระงับโทสะซ่งเฉิงขุ่นแค้นจนร่างสั่นระริกแล้วกล่าวว่า ขอกงทัวปาหมิงเต๋อมีความสำคัญยิ่งมันพอเสียชีวิตก็ไม่มีประโยชน์แล้วโดยเฉพาะเด็กโสโครกนี้ ฟันถอถอปู้หัวตกตายอากาตัวเออจี้ถูกสับจนพิการนี่นี่จะให้เรากราบทูลฝ่าบาทอย่างไรซ่องอิงทุ่มเถียงว่า พวกเราร้องบอกว่าเพียงจับตัวทัวปาหมิงเต๋อกับหูชีที่หลงเหลือหากต่อสู้ขัดขืนจะฆ่าโดยไม่ละเว้นทัวทัวปู้หัวกลับอวดตนเป็นผู้กล้าออกมาร่ำร้องด่าทอ แต่ท่านก็ล่วงรู้นิสัยใจคอของทัพม้ากาเลี่ยงเรา มันพออาละวาดเช่นนี้ ยังมีผู้ใดยินยอม อย่าว่าแต่ตอนที่ลงมือพี่น้องเรายังไม่ทราบว่ามันเป็นตัวอะไร หยุดเล็กน้อยจึงกล่าวอีกว่าทัวทัวปู้หัวแล้วจะเป็นไร มิใช่กากเดนที่เหลือของราชวงศ์มองโกหรอกหรือคราครั้งนี้ฝ่าบาทออกศึกมิใช่เชือด คือขานตาต้าเปิ่นหยาซื่อหลีหรอกหรือซ่งเฉิงขู่คำรามว่าเจ้า เจ้าเดรัจฉานน้อยก่อกวนจนเราแทบคลั่งใจตายแล้ว <laughs> เสี่ยสินรีบกล่าวว่า ถอถอปู้หัวเป็นขุนนางที่ยอมจำนนแต่กลับถูกฆ่าหากเปิดเผยออกไปย่อมไม่ถูกต้อง แต่คุณชายสามกล่าวไม่ผิด มันเป็นเพียงผู้สืบเชื้อสายของราชวงศ์ที่ล่มสลายตายก็ตายไปไม่นับเป็นอย่างไร เสี่ยสินขบคิดแล้วกล่าวชนเผ่าอันเก๋อเออยอมรับการกล่อมเกลาจากต้าหมิงเรา อยู่ในความปกครองสี่สิบกว่าปี โหแย่สมควรควบคุมพวกมันได้ เช่นนี้เถอะ สั่งการให้ปกปิดข่าวการตายของทัวทัวปู้หัว ส่วนทางฝ่าบาทให้กราบทูลตามความเป็นจริง นี่ไม่ใช่ความผิดของคุณชายสาม เราจะกราบทูลต่อฝ่าบาทขอเพียงฝ่าบาทเห็นด้วย ทางด้านนี้ก็ปล่อยข่าวว่ามันล้มป่วยเสียชีวิตใหญ่ไม่ใช่ปิดฟ้าข้ามทะเลได้ที่หลังฉากกั้นซีหลินกับเย่อนาเซี่ยวีเฟยซูอิง ยังมีถังไส้เอ๋อยืนฟังคำสนทนาของทั้งหมด เซี่ยวีเฟยพอฟังถึงตอนนี้ต้องส่ายหน้ากล่าวเบาๆว่า ไม่ถูกต้อง ฟังจากคำบอกเล่าของมันแสดงว่ามีเลสในเหตุใดมีทัวปาหมิงเต๋อกับทัวทัวปู้หัว ทั้งตัวจริงตัวปลอม นี่ต้องมีเบื้องหลังแน่นอน